สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการจัดสรรอาวุธนะครับคัดอาวุธยังไงที่คุณใช้ไม่ใช้นะครับแล้วก็สอนวิธีการโอนค่าออปชันรองแล้วก็ตีบวกออปชันรองนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการฟิลเตอร์อาวุธก่อนนะครับว่าเราจะจัดสรรอาวุธยังไงในช่องเนี่ยที่มีโหเนี่ยหกร้อยกว่าชิ้นนะครับประมาณห้าร้อยเกือบหกร้อยชิ้นเนี่ยเราจะคัดสรรอาวุธยังไงที่คิดว่าเราจะได้ใช้นะครับอ่าเดี๋ยวเราหากันก่อนเลยนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปที่ตัวฟิลเตอร์ด้านล่างนะครับตรงนี้มันจะมีฟิลเตอร์อยู่อ่ากดเข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกอ่าเหมือนหมวดนะครับหมวดว่าเราจะจัดสรรอุปกรณ์ยังไงนะอยากเห็นอุปกรณ์แบบไหนบ้างนะครับอย่างเช่นผมอยากหาอุปกรณ์ที่เป็นเซต Critical นะครับอ่าอยากได้เซต Critical แล้วก็คราวนี้ผมอยากได้เครื่องประดับนะครับอยากหาเป็นเครื่องประดับที่มีอัตรา crit damage นะครับที่เป็นออปชันหลักเลยเราก็เลือกในแท็บนี้นะครับ กดเข้าไปมันก็จะโชว์ขึ้นมาให้นะครับว่าเออเนี่ยเซต Critical นะครับที่มีออปชันหลักเป็น Crit Damage มีสามชิ้นนะครับทั้งหมดจากห้าร้อยหกสิบเก้าชิ้นเนี่ยมีแค่สามชิ้นเท่านั้นนะครับหรือว่าถ้าใครอยากได้เซต Critical ที่เป็นพลังโจมตีนะครับอ่าอยากได้เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์มีกี่ชิ้นอ่านี่ก็จะเพิ่มขึ้นมาให้ดูนะครับอันนี้ก็จะบอกว่ามีทั้งหมดเนี่ยตั้งเจ็ดชิ้นใช่ไหมคราวนี้ถ้าเกิดเราอยากรู้มากขึ้นไปอีกนะครับว่าแบบเออแต่ละชิ้นเนี่ยมันมีออปชันที่เราใช้หรือเปล่าเพราะบางทีอย่างเงี้ย search มาแล้วมันเป็นอะไรเนี่ยเลือดเป็นพลังป้องกันอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าไม่น่าได้ใช้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคัดเพิ่มนะครับคราวนี้เราจะคัดเพิ่มแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับเนี่ยจะมีให้ในส่วนของ sub attribute นะครับตรงนี้เราก็ติ๊กได้ว่าเอ๊ะถ้าเกิดมันเป็นออปชันหลัก attack percent แล้วเนี่ยเราอยากให้มีออปรองอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นเราอยากให้มีออปรองเป็นอัตรา cri ละกันอ่าเราก็ติ๊ก critical นะครับ มีไหมอ่ามีสามชิ้นนะครับ คราวนี้เราอยากรู้เพิ่ม อยากรู้เพิ่มขอเป็นอัตรา critical ที่เป็นสีม่วงอ่าเป็นสีม่วงขึ้นไปละกันมีหรือเปล่า มีสองชิ้นนะครับอ่าอันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันมีชิ้นไหนที่มีออปชันที่เราต้องการบ้างนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้ระบบฟิลเตอร์นะครับมันสามารถฟิลเตอร์ได้ค่อนข้างละเอียดเลยนะก็แนะนำว่าลองใช้ดูนะครับจะได้รู้ว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนเรามีอะไรบ้างนะครับผมคราวนี้ผมจะไปแนะนำวิธีการโอนย้ายออปชันนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคุณมีอุปกรณ์ที่ออปชันสวยๆเลยนะอ่าเดี๋ยวผมเอาให้ดูละกันอย่างเช่น ผมเอาเซต Critical นะครับแล้วคราวนี้ผมอยากได้เครื่องประดับที่มันเป็นเซต Crit Damage อย่างเงี้ยเออที่มันเป็นออปชันหลักเป็น Crit Damage นะครับผมก็กดไปเออมันมีทั้งหมดสามชิ้นแล้วคราวนี้ชิ้นเนี้ยคุณดูออปชันมันดิมันเป็น Crit Damage นะครับแล้วก็ดูออปชันรองมันดิแบบพลังป้องกันต้านทานสถานะเลือดอย่างเงี้ยมันให้ตัว damage ใส่ไม่ได้ใช่ไหมคราวนี้ผมอยากหาอุปกรณ์ที่มันสามารถอ่ามีเซตสวยๆนะครับมีออปชันสวยๆเนี่ยเราจับมันย้ายเข้ามานะครับผมก็ลองหาดูอ่ามีไหม เดี๋ยวเราเอาเป็นเซต cri นะครับอ่าเราเอาเป็นเซต cri เซตต้านทาน แล้วก็เซตเคาน์เตอร์นะครับเซต riposte นะครับก็เวลาเราจะย้ายค่าสถานะเนี่ยมันต้องย้ายจากอุปกรณ์ในที่ drop จากบอสตัวเดียวกันเท่านั้นนะครับอย่างบอส Harpy เนี่ยก็จะ drop สามเซตนี้ใช่ไหมคราวนี้ผมอยากได้ตัวออปชันรองนะครับเป็นพลังป้องอ่าพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์อ่าเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ที่แบบสีม่วงขึ้นไปมีไหมแล้วก็เอาเป็นอัตรา cri ด้วยละกันอ่าขอแค่มีอัตรา cri ติมาก็พอนะครับเราก็เอาประมาณนี้ก่อนกดไปเจอไหมอ่ามีทั้งหมดสามชิ้นนะครับอ่าเดี๋ยวเราดูว่าชิ้นไหนน่าสนใจอย่างชิ้นเนี้ยโอ้พลังโจมตีม่วงอัตรา cri ม่วงนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วชิ้นนี้ล่ะมีอ่าโจมตีเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะอัตรา cri โหสีทองเลยนะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่าดีกว่าชิ้นนี้ใช่ไหมเออดีกว่าชิ้นนี้แล้วชิ้นนี้ล่ะเป็นยังไงโอ้โหชิ้นนี้นี่โหดกว่าอีกนะชิ้นนี้นี่แบบมีโจมตีนะครับโจมตี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่จุดเก้า นะครับแล้วก็มีพลังโจมตีแฟลตด้วยนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วก็มีอัตรา cri สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอ้ชิ้นเนี้ยดูเป็นชิ้นที่เหมาะมากกับการย้ายออปชันนะครับเพราะว่ามันเป็นเซตเคาน์เตอร์ใช่ไหมเออเป็นเซตเคาน์เตอร์แล้วออปชันหลักเนี่ยมันดันเป็นเลือดนะครับถามว่าชิ้นนี้เอาไว้ให้พวกตัวละคร bruiser ใส่ได้หรือเปล่าพวกตัวละครแบบสายเคาน์เตอร์อะไรอย่างงี้นะอย่างเช่นเบนนี่อะไรพวกเนี้ยก็สามารถเก็บไว้ใส่ได้นะครับเพราะว่ามันเพิ่มพลังโจมตีพลังอ่าอัตรา cri นะครับแต่เนื่องจากตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้ใช่ป่ะเรายังไม่ได้ใช้เอาไปให้เบนนี่ใส่อะไรพวกนี้นะครับผมก็อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราย้ายละกันเดี๋ยวเราย้ายออปชันจากอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยไปให้อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับวิธีการย้ายออปชันนะครับก็ง่ายๆให้เราไปที่ในหน้า Fleet นะครับผมอ่าในหน้า Fleet แล้วเราก็กด Science Vessel อันนี้นะครับยานลำนี้เลยกดเข้าไปเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสองหมวดด้วยกันนะครับเดี๋ยววิธีการย้ายออปชันเนี่ยมันจะอยู่ที่หมวดแรกหมวด Fuse นะครับผมเราจะเข้าหน้าต่างนี้ได้เนี่ยเราจะเข้าจากทางอุปกรณ์ก็ได้นะถ้าสมมุติว่าเรากดอุปกรณ์ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมีเมนูให้ถามอยู่นะครับผมก็สำหรับการย้ายออปชันครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะย้ายจากอุปกรณ์ที่เป็น Set Critical ใช่ไหมที่มี stat หลักเป็น Crit Damage นะครับผมอ่าเอาชิ้นนี้ละกันนะครับเนี่ยเพราะว่า Crit Damage เนาะแล้วออปชันรองมันห่วยนะครับเราก็กดเลือกไปเลยคราวนี้อุปกรณ์ที่เราจะหยิบมาใส่นะครับใส่เป็นออปชันเสริมเนี่ยย้ายออปชันมานะครับมันต้องเป็นอุปกรณ์ที่ drop จากบอสตัวเดียวกันเท่านั้นนะครับผมยกตัวอย่างเช่นชิ้นนี้เป็นเซต cri ใช่ไหมเพิ่มอัตรา critical นะครับเพราะฉะนั้นบอสฮาปิสเนี่ย drop เซตอะไรบ้างบอสฮาปิสก็จะ drop เซตนี่นะครับเซต riposte เซตอัตรา cri แล้วก็เซตต้านทานสถานะนะครับอ่ามันก็จะมีตัวเลือกให้เราแค่เฉพาะเซตที่บอส drop นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะหาอุปกรณ์ที่เราจะย้ายออปชันนะครับก็อย่าลืมใช้อะไรใช้ระบบฟิลเตอร์นะครับผมอ่าเราก็หาเลยเอาที่มันเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์สีทองแล้วก็เป็น critical ใช่ไหมอ่า critical นะครับเราก็จะเจอแล้วอ่ะอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับเออชิ้นนี้เราอยากย้ายชิ้นนี้เข้ามานะครับเราก็กดเลือกปุ๊บ อ่าอันนี้มันก็จะบอกนะครับว่ามันจะย้ายออปชันทั้งหมดเนี่ยไปเลยนะครับพลังโจมตีย้ายไปพลังโจมตีแฟลตย้ายไปนะครับเลือดอันนี้ก็อ่าอัตราคลินะครับก็จะถูกย้ายไปเหมือนกันแล้วก็ชิ้นสุดท้ายตรงนี้ด้วยนะครับข้างล่างตรงนี้ที่มัน empty ไว้เนี่ยมันก็คือบอกว่ามันจะย้ายค่าออปชันรองที่ว่างเปล่าไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพื้นหลังสีทองอันเนี้ยมันก็จะกลายเป็นพื้นหลังสีม่วงนะครับเพราะว่าออปชันมันจะเหลือแค่สามอันเท่านั้นนะครับแทนที่จะมีสี่อันเนี่ยก็จะเหลือแค่สามอันเท่านั้นนะครับผมคราวนี้ทรัพยากรที่เราจะใช้ในการย้ายออปชันนะครับมันก็ต้องใช้ทองนะครับใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ทองแล้วก็ใช้เม็ดสีแดงอันนี้นะครับเม็ดสีแดงอันนี้นะครับมันจะได้จากร้านค้านะครับร้านค้าที่ใช้ขวดสีฟ้าแลกเนี่ยแลกได้สัปดาห์ละสองก้อนนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมแลกกันด้วยเพราะว่าของชิ้นนี้มันถูกจำกัดเวลาเอาไว้นะครับจะย้ายออปชันแต่ละทีเนี่ยเราต้องคิดดีๆนะว่าเราย้ายแล้วคุ้มนะครับผมอ่ะก็อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็ถือว่าน่าย้ายนะครับเพราะว่ามันเป็นเซตคลิเนาะค่อนข้างดีเลยนะครับก็เดี๋ยวเราย้ายกันเลยละกันคราวนี้ถ้าสมมุติว่าใครอยากย้าย อี เอ็กซ์ พี นะครับสมมุติว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้มันตีบวกมาแล้วใช่ป่ะอยากย้าย อี เอ็กซ์ พี จากอุปกรณ์ชิ้นนี้ไปให้อีกชิ้นหนึ่งด้วยนะครับเราสามารถติ๊กตรงนี้ได้นะมันจะมีปุ่ม อี เอ็กซ์ พี Transfer อยู่นะครับแต่ตรงนี้มันก็จะมีดอกจันบอกว่า อี เอ็กซ์ พี ที่ย้ายไปเนี่ยมันจะถูกลดลงด้วยนะครับมันไม่ได้ไปแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะอย่างเช่นชิ้นนี้บวกสิบสองใช่ไหมถ้าย้ายไปเนี่ยอาจจะเหลือบวกสิบนะครับ อี เอ็กซ์ พี มันก็จะหายไป แล้วก็ของที่ใช้เนี่ยมันจะใช้เยอะขึ้นด้วยนะครับตรงนี้มันจะใช้ไอ้ใบสีฟ้าชิ้นนี้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับใบสีฟ้านี้นะครับหลักๆเราก็จะเอาไปบริจาคกิลนะครับหรือว่าเอามาใช้ในการโอนถ่าย อี เอ็กซ์ พี นะครับผมแต่ผมแนะนำว่าเราไม่ต้องโอนถ่าย อี เอ็กซ์ พี ก็ได้เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไม่เอาอุปกรณ์ที่บวกไปแล้วเนี่ยไปโอนอยู่แล้วนะครับเราก็จะอันนี้เลยติ๊กออกนะอย่าลืมติ๊กออกด้วยนะครับเพราะว่าต่อให้เราไม่ได้บวกอุปกรณ์ไปแล้วเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดติ๊กเอาไว้เนี่ยมันจะกินไอ้ใบฟ้านี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปติ๊กออกด้วยนะครับผมอ่ะคราวนี้ก็เริ่มย้ายเลยนะครับกดย้ายปุ๊บ ตรงนี้มันจะกดถามนะครับมันก็จะถามว่าเออตัวอุปกรณ์ชิ้นหลักเนี่ยมันมีอ่าค่าออปชันรองเยอะกว่านะครับเยอะกว่าชิ้นด้านขวาคุณต้องการย้ายหรือเปล่าเพราะอย่างที่ผมบอกไปเนาะถ้าเกิดอุปกรณ์ชิ้นนี้มันมีสามแถวถ้าย้ายไปนะครับไอ้สี่แถวเนี่ยแถวที่สี่ตรงนี้มันจะหายไปด้วยนะครับผมอ่ามันก็ถามว่าเราต้องการย้ายไหมนะครับคราวนี้ เราก็สามารถติ๊กได้ว่าจะไม่ให้มันโชว์คำเตือนนี้อีกนะครับแต่ว่าก็แล้วแต่นะจะติ๊กเปิดไว้ก่อนก็ได้นะครับจะได้แบบเออเตือนตัวเองเนาะเผื่อว่าเราเลือกผิดชิ้นนะครับเราก็กด confirm ไปเลยปุ๊บอ่านี่มันก็จะย้ายมานะครับเท่านี้เนี่ยเราก็จะได้อุปกรณ์ชิ้นดีๆเอามาใช้แล้วหนึ่งชิ้นนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับเอาไปให้ตัว damage ใส่ได้เลยนะครับ อ่าต่อมานะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของระบบ Cast นะครับ หรือว่าระบบการอัพพวกออปชันรองเนี่ยให้จากสีฟ้าเป็นสีม่วง สีม่วงเป็นสีทองนะครับ ว่าเขาทำกันยังไง การจะใช้ระบบนี้ได้นะครับ ตัวอุปกรณ์เนี่ยต้องเป็นอุปกรณ์สีทองเท่านั้นนะครับเนี่ยพื้นหลังเป็นสีทองเท่านั้นนะครับ ถ้าพื้นหลังเป็นสีม่วงเนี่ยจะใช้ไม่ได้นะครับผม คราวนี้เดี๋ยวเราก็ดูว่ามีอุปกรณ์ชิ้นไหนที่มันพอที่จะน่าอัพบ้างนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยเราจะหาอุปกรณ์ที่มันเป็นออปชันสีทองสองอันนะครับอ่าเราก็หาไปเลยปุ๊บ อ่าโผล่มาสองชิ้นนี้ใช่ไหมถามว่าน่าอัพไหมนะครับสองชิ้นนี้ก็ดูไม่ค่อยน่าอัพเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นพลังโจมตีสีทองกับ เอช พี สีทองใช่ป่ะแล้วอีกสอง stat เนี่ยมันไม่ค่อยน่าสนใจนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าระบบมันทำงานยังไงก่อนละกันอ่าเดี๋ยวผมลองเลือกเอาเป็นอุปกรณ์ชิ้นไหนดี เอาเป็นชิ้นนี้ละกันนะครับอ่าสมมุติสมมุติเอาเป็นชิ้นนี้นะครับผมคราวนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าเออมันใช้อะไรมันใช้ไอเทมพวกนี้เต็มเลยนะครับมันใช้บัตรแดงนะครับบัตรแดงอันนี้ได้จากไหนมีโอกาส drop จากด่านฟาร์มอุปกรณ์ด่านไหนก็ได้นะครับมันจะมีโอกาส drop อยู่แล้วก็จะใช้ไอ้เจ้าเส้นๆอันนี้นะครับสีม่วงเนี่ยไอไอเทมพวกนี้นะครับมันได้จากการย่อยอุปกรณ์หกดาวนะครับที่มี stat สีทองนะครับผมก็ยกตัวอย่างเช่นอุปกรณ์ชิ้นนี้มันมีจุดสองจุดใช่ป่ะที่ที่เป็นสีทองเนี่ยผมถ้าผมย่อยเนี่ยผมก็จะได้ไอเทมชิ้นนี้สองอันนะครับไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามเซตที่คุณใส่เข้ามานะอย่างเช่นอันนี้มันเป็นเซต cri ใช่ป่ะมันก็จะใช้เป็นไอ้เจ้าด้ายสีม่วงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นพวกเซต speed นะครับ ยกตัวอย่างเป็นเซตอ่าเซต speed อย่างนี้นะครับมันก็จะเปลี่ยนไอเทมเป็นขลุ่ยเป็นแต่นะครับเพราะว่ามันบอสคนละตัวกันไงพอบอสเป็นคนละตัวเนี่ยเราก็จะใช้ไอเทมคนละอย่างกันนะครับแล้วชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของฟันเฟืองนะครับผมฟันเฟืองอันนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามระดับด้วยกันอันนี้ก็คือระดับที่หนึ่งนะครับระดับที่หนึ่งเนี่ยมันจะใช้กับอุปกรณ์ที่ไม่มีออปชันสีทองเลยอ่าเห็นไหมอันนี้คือไม่มีออปชันสีทองเลยนะครับมันก็จะใช้เป็นฟันเฟืองระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นฟันเฟืองระดับสองนะครับก็จะใช้กับอุปกรณ์ที่มีจุดสีทองอันหนึ่งอยู่แล้วอันหนึ่งนะครับเช่นอุปกรณ์ชิ้นนี้ อ่าเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นฟันเฟืองระดับสองนะครับอ่าถ้าเป็นระดับสามนะครับก็จะใช้กับอุปกรณ์ที่มีออปชันสีทองสองอันขึ้นไปนะครับผมเนี่ยใส่เข้ามามันก็จะเป็นฟันเฟืองระดับสามนะครับฟันเฟืองพวกนี้หลักๆก็จะได้จากร้านค้า พี วี พี นะครับผมก็แลกได้จำนวนจำกัดต่อสัปดาห์อยู่นะครับระบบนี้จะเป็นระบบที่ end game เลยนะครับ end game แบบ end game มากๆผู้เล่นที่แบบไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะถึงจะใช้ระบบนี้นะครับแต่ว่าผมมาแนะนำให้รู้จักไว้ก่อนนะครับเผื่อว่าเรามีอุปกรณ์ที่แบบเออมันเกือบจะสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ จะได้รู้สึกว่าเก็บไว้ใช้ดีไหมหรือว่าจะเอาไปย่อยทิ้งดีนะครับเราก็บอกไว้ก่อนว่าเออมันมีสามารถอัพเพิ่มได้นะครับอัพเพิ่มได้ให้มันยกระดับเป็นแบบสีม่วงเป็นสีทองนะครับแล้วก็แบบถ้าสีฟ้าเนี่ยก็จะต้องอัพ step เป็นสีม่วงก่อนแล้วก็เป็นสีทองนะครับแต่ผมบอกก่อนนะครับว่าไอการที่เราจะอัพค่า status ออปชันรองพวกนี้เนี่ยมันสุ่มนะครับมันสุ่มว่าคุณจะอัพไปลงออปชันไหนนะครับอย่างอาวุธชิ้นนี้เนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามันมีสีฟ้าอยู่สองชิ้นสีสีทองอยู่สองชิ้นใช่ไหมก็เวลามันสุ่มเนี่ยมันก็จะสุ่มอันบนนะครับที่เป็นสีฟ้าสองอันเพราะว่าสีทองเนี่ยมันตันแล้วนะครับมันขึ้นไม่ได้อีกมันก็จะสุ่มหนึ่งในสองนะครับก็เอาอันใดอันหนึ่งขึ้นระดับถัดไปนะครับถ้าโชคดีเราได้ crit damage เนี่ยก็จะขึ้นจากสีฟ้าเป็นสีม่วงนะครับคราวนี้ถ้าเกิดเราอัพมาแล้วอ่ะมันลง crit damage แล้วมันขึ้นเป็นสีม่วงเราก็สามารถทำอีกครั้งได้เพื่อให้ crit damage เนี่ยขึ้นเป็นสีทองนะครับหรือมันก็อาจจะสุ่มอีกทีให้มันออกมันอาจจะสุ่มเป็นอ่า status accuracy ขึ้นเป็นสีม่วงแทนก็ได้นะครับแต่ผมบอกก่อนว่าระบบนี้เนี่ยมันจะทำอุปกรณ์ได้สูงสุดก็คือสามทองเท่านั้นนะครับตรงนี้มันมีของบอกไว้อยู่ว่าเออออปชันในการยกระดับออปชันรองเนี่ยมันจะไม่สามารถทำให้อุปกรณ์มีออปชันเกินสามทองได้นะครับจะได้สูงสุดแค่สามทองเท่านั้นก็คือถ้าเวลาคุณสุ่มสองชิ้นนี้ไปแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติมันเกิดออก crit damage เป็นม่วง แล้วครั้งที่สองที่คุณสุ่มอีกรอบเนี่ยมันออก status accuracy เป็นสีม่วงเนี่ยครั้งถัดไปคุณก็ต้องสุ่มแล้วนะครับว่ามันจะลง crit damage หรือ status accuracy นะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันเกิดไปลง status accuracy เป็นสีทองขึ้นมาเนี่ยคุณจะไม่สามารถเอา crit damage ขึ้นสีม่วงได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาทำกันเนี่ย เขาก็จะหาอุปกรณ์ที่คิดว่าดีที่สุดแล้วก็คือเป็นออปชันสองทองแล้วก็หนึ่งม่วงนะครับแล้วม่วงอันนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นม่วงที่คุณใช้ด้วยนะครับ และนั่นก็เป็นวิธีการจัดการอุปกรณ์ของตัวละครเรานะครับฟิลเตอร์อุปกรณ์ยังไงหาอุปกรณ์ที่ stat ที่เหมาะกับเราแล้วก็วิธีการย้ายออปชันรองแล้วก็วิธีการตีบวกออปชันรองนะครับอันนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปแนะนำตัวละครแต่ละสายอีกทีนึงว่าต้องใส่อุปกรณ์ประเภทไหนนะครับหาออปชันประมาณไหนก็เดี๋ยวจะมานั่งจัดเขาเรียกอะไรหมวดหมู่ตัวละครนะครับจัดหมวดหมู่ตัวละครว่าตัวละครอะไรอยู่ประเภทไหนแล้วตัวละครประเภทนี้จะเน้น stat ประมาณไหนนะครับก็ถ้าอยากเห็นข้อมูลตรงนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ไปด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ผม SumzGamer ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับผม